อดีตนางเอกโบธัญญสุภางค์ถูกแฟนฝรั่งทำเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งงานสุดโรแมนติก ขอแสดงความยินดีกับอดีตนางเอกสาว โบธัญญสุภางค์ที่หลังจากเจ้าตัวตัดสินใจไปเรียนต่อที่ต่างประเทศ และตอนนี้ก็ใช้ชีวิตอยู่ที่อเมริกาถาวร ซึ่งสาวโบก็ได้มีความรักครั้งใหม่กับแฟนหนุ่มชาวต่างชาติ ซึ่งก็คบหากันมาหลายปี และล่าสุดฝ่ายชายได้ทำเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอสาวโบแต่งงาน ท่ามกลางบรรยากาศสุดโรแมนติกริมทะเล ซึ่งเจ้าตัวได้โพสต์รูปและเขียนแคปชั่นเอาไว้ว่า "So there I was, enjoying the beach with my best boy Siji, when this guy decides to drop to one knee like it's a movie. I'm like, wait, is this a prank? But no, he was serious. Siji bark, the wave cheer, and the dolphin jump, and just like that, we're calling him fiancé now." หลังจากที่เจ้าตัวแจ้งข่าวดีไปก็มีเพื่อนๆดาราเข้าไปคอมเมนต์แสดงความยินดีกับสาวโบอย่างมากมาย เช่นเบลล่ารานี โมมนชนก กุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์ ไมค์ภัทรเดช บัวนลินทิพย์ ซอนย่าสิงหะบันเทิงไทยรัฐออนไลน์ขอแสดงความยินดีกับสาวโบด้วยนะคะ ธัญญสุภางค์จิรปรีชานนท์ชื่อเล่นโบเกิดเมื่อวันที่ 6 กรกฎาคม พศ 2533 สำเร็จการศึกษาในระดับมัธยม โรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ด้วยความที่โบเป็นคนที่เรียนเก่งทำให้ได้ทุนไปเรียนต่อที่ประเทศญี่ปุ่นเป็นเวลา 4 ปีที่ริซึเมอิการเอเชียแปซิฟิกยูนิเวอร์ซิตี้ด้านรัฐศาสตร์ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ โบมีสามารถพิเศษสามารถพูดได้มากถึง 6 ภาษาได้แก่ไทย อังกฤษ ญี่ปุ่น ฝรั่งเศส เกาหลี และสเปน หลังจากกลับมาจากประเทศญี่ปุ่น โบมาออดิชั่นและได้ถูกเลือกให้เป็นนางเอกภาพยนตร์ เรื่อง เขาเรียกผมว่าความรักคู่กับอารักษ์อมรสุภสิริ และได้เป็นนักแสดงในสังกัดช่อง 7 และมีผลงานละครเรื่องแรกคือไฟหวน ในปี 2557 ได้พลิกมารับบทร้ายครั้งแรกในละครเรื่องกุหลาบเล่นไฟ และในปี 2558 ประสบความสำเร็จกับบทพักตราในละครรอยรักแรงแค้น ธัญญสุภางค์พักงานแสดงชั่วคราว เพื่อบินไปศึกษาต่อในระดับปริญญาโท ในสาขา Integrated Marketing ที่ New York University NYU ประเทศสหรัฐอเมริกา ปัจจุบันจบการศึกษาแล้ว ชีวิตส่วนตัวธัญญสุภางค์ได้พบรักและคบหาดูใจกับเอกจิรัตน์บูรพาพัฒนกูลชื่อเดิม สุภากรประทีปถิ่นทอง หรือเอกเด็กวัดร้อยล้านมาทั้งหมด 5 ปี อดีตเคยเป็นเด็กวัดที่วัดท่าไม้ได้มุมานะทำธุรกิจส่วนตัวด้านอสังหาริมทรัพย์ จนร่ำรวยมีเงินเป็นร้อยล้านตั้งแต่อายุยังน้อย ก่อนจะผันตัวเองมาเป็นนักแสดง และพบรักกับนางเอกสาวช่อง 7 ธัญญสุภางค์กับเอกได้ประกาศหมั้นบนสะพานพระราม 8 กลางแม่น้ำเจ้าพระยาวันพฤหัสบดีที่วันที่ 28 มกราคม พศ 2559 และมีการฉลองสมรสในวันศุกร์ที่วันที่ 18 มีนาคม พศ 2559 ณ รีสอร์ทบุรีธารา อำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาคร ปัจจุบันหย่ากันแล้วและไม่มีบุตรธิดาด้วยกัน